อ่ะทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงจาก Oxygen The Series
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วก็ทักทายกับแฟน NEWSPLUS หน่อยครับ แต่ละคนชื่ออะไรและรับบทเป็นอะไรครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทสุพนัทรับบทเป็นโซโล่ครับ
ครับผมเพชรชนะภูมิครับ รับบทเป็นกรีครับ
สวัสดีครับ กันกันชนุดครับ รับบทเป็นหมอเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมภูภูเบศรับบทเป็นภูริครับ
สวัสดีครับ ผมบอสธนบัตรรับบทเป็นก้าวครับ
สวัสดีครับผมโฟวิวชยานนท์ครับรับบทเป็นเขมครับ
สวัสดีครับยูกิยูกิครับ รับบทเป็นหมอเพิร์ดครับ
ปิดท้ายค่ะคุณสู่
ถึงแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะนัตตี้ธัญนันท์นะคะ รับบทเป็นขิมค่ะ
เรื่องราวของ Oxygen The Series โดยย่อๆเป็นยังไงครับ เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้
ย่อ
ค่ะ ย่อนะ
เพราะฉะนั้น
อ่ะย่อ
นัดไหมถ้าย่อๆ เดี๋ยวให้เพชรเล่าจะยาว
ครับก็เป็นเรื่องราววุ่นๆของนักศึกษานะครับในรั้วมหาวิทยาลัยที่ เริ่มต้นจากที่โซโล่เนี่ยครับเขาเป็น เหมือนนอนไม่หลับ แล้วก็เข้าไปสั่งนมอุ่นที่ร้าน จนทำให้แบบไปเจอกับพี่กรี แล้วก็เกิดแบบ spark กันก็เลยทำให้แบบว่ารักกัน แล้วก็นอกจากคู่โซโล่กับกรีแล้วก็ยังมีคู่ของภูเก้าใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นยังไงฮะ
ซึ่งเส้นเรื่องของภูเก้าก็จะเป็นอารมณ์แบบสนุกสนานป่วนๆหน่อยฮะ เพราะว่าตัวละครก้าวจะเป็นตัวดีตัวดีด้าแต่ว่าตัวละครภูเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่แบบ character เคร่งขรึม มีกำแพงในใจอยู่แล้วก้าวเนี่ยก็เกิดไปปิ๊งเข้า ก็เลยอยากจะทำลายกำแพงเนี่ยของภูให้ได้ ก็เลยเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายขึ้นมาครับผม
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกเขาเรียกว่าเป็นคู่ไม่ได้เนาะ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม กลุ่มที่แบบว่าโอลหม่านเป็นยังไงฮะเป็นยังไง
อันนี้คือตัวป่วนเหรอเรายังไง
ก็จริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนก็เป็นตัวป่วนค่ะ แต่ว่าเราก็คือหนึ่ง ไม่หรอ
ไปถึงชีวิตจริงก่อนใช่ไหมหรือว่าในซีรีส์
ใน part ของนัตตี้นะคะ ก็จริง ๆ ใน part อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเส้นเรื่องเนาะที่มีทั้งหมด 4 คนก็คือมีนัตตี้นะคะ มียูกิ มีโฟวิลแล้วก็มีพี่กันนะคะ ของเราก็จะเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าเป็นความสดใสซาบซ่า ดูแล้วก็บันเทิงดีอ่ะค่ะ ซึ่งใครจะคู่ใครว่าจะเป็นความรักสามสี่เศร้าโอลหม่านขนาดไหนก็ต้องรอติดตามในออกซิเจนค่ะ เพราะว่าใน part นี้เป็น part ที่เขียนขึ้นมาใหม่ ที่ไม่ได้มีในนิยายด้วยค่ะ
อย่างในนิยายกระแสตอบรับมันก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยใช่ไหมคะยังไงบ้างหลังจากปล่อย
ค่ะ
teaser ออกไปทำ feedback หน่อยครับ
ค่ะ อ่ะก่อนพี่ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนให้การตอบรับดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง ๆ หลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นตั้งแต่ตอนที่เราเวิร์กช็อปหรือว่ามีการอ่านบทกันแล้ว ซึ่งแฟน ๆ ก็คอยกันเยอะมากๆ รอติดตามเยอะมากๆ อันนี้ก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนด้วยนะคะสำหรับการตอบรับที่ดีค่ะ
ครับ
ยอดเป็นล้านแล้วใช่ไหมสำหรับ teaser
Teaser ล้านแล้ว
เออเออ
trailer ประมาณ500,000แล้ว
เออ
ล้านหนึ่งก็คือเราดูไปก็ 900,000 แล้ว
ใช่ <laughs> เราดูก็500,000แล้ว
ค่ะ
ด้วยเราเป็นคู่หลัก happy ไหมครับสำหรับกระแสตอบรับขนาดแบบ ซีรีส์ยังไม่ลงจอยังกระแสตอบรับดีขนาดนี้
จริงๆ happy มากนะครับเพราะว่าบอกตามตรงว่าพอลา ตอนแรกที่ปล่อย cast ไปว่าแบบแต่ละคนเล่นอะไรเงี้ยตอนนั้นก็กดดันประมาณนึงเพราะว่าคนก็คาดหวังให้ตัวละครเนี่ยเหมือนในนิยายแต่พอปล่อยออกไปแล้วทุกคน
อืม อืม
happy กับที่พวกเราได้มารับบทแต่ละคนในตัวนิยายเนี่ยก็รู้สึกดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็ตัว
อืม
teaser ตอนแรกปล่อยไปก็ได้กระแสตอบรับที่ดีเหมือนแบบเราไม่ได้ปล่อยแบบว่า
อืม
ไล่เลี่ยกันนะคือเราเว้นระยะมานานมากอะไรเงี้ยแล้วพอเราเว้นระยะแล้วทุกคนก็ยังรอคอยซีรีส์เราเราก็รู้สึกว่ามันดีมากที่ทุกคนรอเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอเราปล่อยออกไปแต่ละครั้งก็ได้รับกระแสที่ตอบรับออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ละคนหายเหนื่อยไหมครับพอกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้
ข้างหลังบ้างอ่ะ
ข้างหลังบ้างข้างหลังว่าหายเหนื่อยไหม
ก็หายเหนื่อยครับเพราะว่า มันเว้นช่วงมาค่อนข้างนานครับเราเหมือนกับว่าพอเวลา
อืม
ซีรีส์ครับมีเขาเรียกว่ามี action ออกมาแบบว่ามีการลง teaser มีการลงมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้ว่า ช่วงเวลาที่เราหายไปคือแฟนคลับเราก็ไม่ได้หายไปไหนแฟนคลับเราก็กำลังรอเราทุกวันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสำคัญมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม เหมือนก่อนหน้านี้ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนจะ on ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า
<laughs>
เออ
บอกไว้ก่อนเลยว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าซีรีส์เราถ่ายจบไปตั้งแต่กันยาปีที่แล้วแล้ว
อืม
ซึ่งเราปิดกล้องกันไปเกิดในก็จะปีหนึ่งแล้วพอดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันเลยทำให้ต้องเลื่อนมาเรื่อยๆ <laughs> จากแบบต้นปีมากลางปีจนตอนนี้เราก็ได้เวลาออนที่ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมระหว่างที่รอนะมีการไปถ่ายเพิ่มเติมหรือว่า มีซีนต่างๆเพิ่มขึ้นมาไหมครับผมหรือว่ายังไง
ก็
ก็ไม่มี
ยังไม่ได้มี
ก็คือส่วนใหญ่อยู่บ้านก็คือเป็นดาว
ส่วน
TikTok กัน
กันหมด
<laughs> ใช่เดี๋ยว
เอ อ
ทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรเราดูแลตัวเองในระหว่างที่แบบรอที่แบบซีรีส์จะ on อะไรเงี้ยแต่เราก็มีนัด meeting กันบ้างเจอกันอยู่บ้างอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้หน้าปัจจุบันกับในซีรีส์ไม่เหมือนกันแล้วนะ
ไม่เหมือนกันยังไง
เพราะเ
ยังไง
ทุกคนมีการอัปเกรด
ราแก่ขึ้น
พี่บอสกระทบหลายคนนะ
<laughs>
รู้สึกเจ็บๆนิดนึง
ทุกคนแค่แก่ขึ้นนะ
แต่คอมเมนต์จากแฟนๆก็คือมีตลอดเลยใช่ไหมระหว่างที่แบบซีรีส์รอจะ on
ใช่ครับทุกคนรอครับ
อืม
อืม
แฟนต่างชาติเนี่ยรอเยอะมากครับผม
อืมแต่ละคนแบบว่ารอลุ้นว่าซีรีส์จะ
อืม
on กัน
ใช่ก่อนที่ทุกคนจะลุ้นว่าซีรีส์จะออกมาเป็นยังไงตอนนี้
เออ
ซีรีส์จะ on เมื่อไหร่
เออ
<laughs> ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้น
ใช่ใช่
เออแต่ละคนอ่าน feedback จากแฟนๆในโซเชียลส่วนตัวของตัวเองป้าว่ายังไงบ้าง
อืมพี่การอ่านไหม
อืม
โอ้โหถามคนที่เล่นโซเชียลที่สุดเลย
ไม่ก็อ่านแต่ว่าก็คืออ่านโดยรวมของทุกคนนะครับ ก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนที่เป็นแฟนคลับนิยายเขาตามรอเราขนาดนี้ครับ
ถามถึงบรรยากาศการเปิดตัวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ หรืองาน
เดือนที่ผ่าน
เดือนที่ผ่านมายังไงบ้างครับ วันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นไงโฟวิว
โฟวิวโฟวิวโฟวิว
ทำไมทุกคนโฟกัสที่เรา
นั้นแฟนๆเป็นแฟนมา
โอ้วันนั้นก็แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะครับเหมือนถึงแม้เราจะแบบเขาเรียกไม่ใช่กำจัด จำกัดคนเข้าครับ จำกัดคนเข้าแต่ว่าก็มีแบบบางส่วนที่รออยู่หน้างานบ้างอะไรเงี้ยครับคือเหมือนกำลังใจดีมากครับ แล้วก็วันนั้นก็ตื่นเต้นมาก ใช่
คนอื่นบ้างครับเป็นไงบ้างอ่ะคนนี้
ครับ ก็วันนั้นทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่แบบติดตามเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้ช่วย support แล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อครับ
ยังไงวันนั้นมีน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้ฟินกันบ้าง
วันนั้น
มี
มีคู่หลัก
เนี่ย
ทำอะไรกันนะตอนนั้นทำอะไรกันนะ
อยู่ๆก็ต้องโดนกอดกลางเวทีอ่ะ
ยังไงไม่มีคิวเหรอ
ไม่มี
อย่างสด
ไม่มีคิว
ชอบช็อตที่เขาแบบว่า พอบอกให้กอดปุ๊บแล้วเขามองหน้ากัน
แบบฮะ
ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ก็
ลั่นฮอไหมวันนั้น
ก็มีก็คนไม่ได้คาดหวังว่าจะมาเจอพวกเรากอดกันกลางเวทีไง
วันนี้NEWSPLUS จะได้เห็นไหม
อุ้ยจะได้เห็นไหมอ่ะ
ฮะ
ชงเก่ง
ทีมงานนิวพัทปะคะ
เดี๋ยวให้เป็นรุ่นหลังท้ายรายการดีกว่าเนาะตอนนี้พูดคุยเกี่ยวกับตัวซีรีส์ไปก่อน
ได้
จริงๆเราแอบคาดหวังไหมครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ว่ามันจะต้องออกมาเปรี้ยงออกมาปล้างขนาดไหน
คาดหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วกันครับ
กลัวกระแสเปรียบเทียบกับซีรีส์เรื่องอื่นไหมเพราะตอนนี้ตลาดวายค่อนข้างที่แบบหนาแน่นมาก
ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับกระแสเปรียบเทียบยังไงบ้าง
ค่ะก็
ยังไง
ยังไง
หลักเลยต้องโดนแน่นอน
ยังไง
ยังไงคะ
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้างครับ
ก็ด้วยความที่อย่างซีรีส์เรื่องของเราอะครับคือเนื้อเรื่องหรืออะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างแตกต่างอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของความคิดที่จะคนจะเอามาเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยครับก็อยากให้มองว่าเป็น part ของเรื่องออกซิเจนดีกว่าว่า part ของออกซิเจนเรื่องของเราโฟกัสที่เรื่องของเราดีกว่า เพราะว่า ของเราเนี่ยก็มีข้อดีในแบบของเรา แล้วก็มีข้อเสียในแบบของเราซีรีส์อื่นๆก็เช่นกันไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกัน
ใช่ คือจริงๆ แล้วซีรีส์วายตอนนี้คือต้องบอกว่าตลาดกว้างมากจริงๆ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องอ่ะเขาก็จะมีความวาไรตี้ที่ไม่เหมือนกัน ความน่าสนใจที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งก็อยากจะให้อุ๊ยลองมาดูฝั่งของเราว่าเฮ้ยเราจะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ลองติดตามกันนะคะ
เสน่ห์ของออกซิเจน The Series อยู่ตรงไหนครับที่แฟนๆต้องติดตาม
ค่ะ นี่เลยค่ะ
โอ้ยโอ้โหคนนี้เลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ ก็เนื้อเรื่องด้วยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่สร้างมาจากนิยายด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยลองมาดูความรักในแบบที่มันเป็นการแผ่มวลของความอบอุ่น
ใช่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นอกจากเรื่องความรักแล้วเนี่ยมันมีในเรื่องของมิตรภาพ แล้วก็ความรักแบบพี่น้องเข้ามาด้วย
ครอบครัวก็มี
แล้วก็
นอกจากเนื้อหาจะดีแล้วเห็นว่า production เลิศมาก เวอร์ชันงามมาก
ใช่
ยังไงขายของหน่อยลูก
คือจะบอกว่า production นี่เรียกได้ว่าทุ่มทุนกันสุดๆนะครับว่าแม้กระทั่งในนิยายนะครับที่เขียนว่าจะขับรถ i8 ก็ใช้ i8 ของจริงเลยให้เหมือนกับในอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ของทางแบบผู้จัดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอา iPad มาเข้าฉากจริง ๆ เพื่อให้แบบให้ฟินให้จิ้นตามในนิยายให้แบบคนที่เห็นภาพในนิยายยังไงเขาก็อยากจะให้เห็นภาพในซีรีส์ของเราแบบนั้นเลยครับ
ใช่ การตัดต่อเอยสีเอยอยากให้มาดูมากครับผม
นอกจากที่มีเนื้อหาที่ดีแล้วยังมีเสน่ห์ที่ดีแล้ว สิ่งที่คุณดูจะได้รับจากซีรีส์เรื่องนี้มันคืออะไรครับ
โอ้โห แล้วพี่กันต้องพูดดีแน่นอนกับคำถามนี้
สิ่งที่เดี๋ยวนะขอทวนคำถามได้ไหมครับ
สิ่งที่คนดูจะได้รับจากซีรีส์
นอกจากความสนุกสนานนี่แหละครับมันก็จะมีข้อคิดหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างที่น้องบอกให้ฟังก็คือมันมีเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์เนี่ย ซึ่งมันจะมีเรื่องของการเติบโตของตัวละครด้วยในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะผ่านอะไรมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึงเลยอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งมันต้องผ่านการเรียนรู้กันและกัน แล้วก็ยอมรับกันครับ
แน่นอนสิ่งที่คนคาดหวังในซีรีส์วาย love scene ยังไงเรื่องนี้ ถ้ามีระดับ 5 เรื่องนี้ให้
ให้10ค่ะ
โอ้ยเกินเลยเหรอ สาวขายให้แล้วนะคู่เรา
ต่อเรือต่อเรือให้
เออ คือมันเป็น love scene ที่เป็นความอบอุ่น คือนิยายในนิยายอ่ะมันจะไม่ได้มีฉาก NC เยอะ แต่ว่ามันจะไปเน้นความโรแมนติกของการจูบมากกว่าว่าในแต่ละช่วงเวลาของความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละแต่สองของสองตัวละครเนี้ยอีกแล้วพอพูดเรื่องนี้แล้วสั่น <laughs> มันสั่น
ดูเรื่องมากนะคะ
มันก็จะมีการจูบในแต่ละเลเวล
ค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็น step
ค่อยๆไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป แล้วก็ขอบอกไปนิดนึงว่ามันมีฉากฉากหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่ไม่มีในนิยายด้วย
หมายถึงฉาก love scene หรอ
ใช่
เลเวลนั้นจะต้องเป็นเลเวลที่แบบสูงสุดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แง้ม
เกินอีกแล้ว
แง้มแง้มแง้มควรแง้มไหมว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมมีไหม
ก็จะบอกว่านอกจากเราจะเห็น love scene ในทีวีหรือว่าในช่อง YouTube แล้วนะครับ ยังมี love scene แบบที่พิเศษมาก ๆ อยู่ในอีกช่องทางหนึ่งก็คือใน Facebook Roger Film Studio ครับ เข้าไปสมัครเป็น Supporter ก็จะได้เห็น love scene ที่แบบว่า
อืม
ตั้งแต่ EP แรกเลย บอกเลยว่าตั้งแต่ EP แรกเลยมันเห็นแล้วแบบ
อืม
สุดปัง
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 ใช่
อ่ะคู่หลังบ้างด้านหลังบ้างด้านหลังบ้างจะมีซีนอะไรหวานๆหรือว่าแบบ love scene อะไรกับเขาไหมฮะ
อย่างคู่ผมนะฮะก้าวกับภูเนี่ยอย่างในซีซั่นแรกก็จะไม่ได้มีการ love scene อะไรมาก จะเป็นการเล่าเรื่องว่าก้าวเนี่ยต้องการจะจีบภูอยู่ แต่ว่าถ้าอยากจะเห็น love scene เนี่ยก็ต้องสนับสนุนซีซั่น1ครับผม จะได้เห็นพวกผมสองคนเนี่ยไป sweet กันในซีซั่น2อย่างแน่นอน
มันก็จะเป็น moment แบบน่ารักน่ารักมากกว่าสองเราสองคนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่าเอาไปคิดต่อกันเองอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบว่าชัดไปเอ้ยชัดเจนตรงไปตรงมาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เป็นความสัมพันธ์แบบ
ใช่
ความสัมพันธ์ ซีซั่น1นี่จะเป็นความสัมพันธ์แบบเข้าๆออกๆฮะ ไม่แบบว่าเข้ามาเจอกันบ้าง สักพักก็แยกออกไป แล้วก็กลับมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คู่หน้ามีเขาเข้าออกอย่างคู่หลัง ไปถึงเดินเข้ามาแล้วเดินจากไป
มีบ้าง
มีบ้าง อ่ะคู่หนึ่งครับด้านหลัง
ครับของพวกเราสี่คนก็จะ เน้นไปทางแบบความน่ารักน่ารักมากกว่าใช่ไหมครับ
love scene แบบน่ารัก
ใช่
น่ารักยังไง
อ่ะอย่างของสี่คนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเรื่องราวความรักแบบป่วนๆซะมากกว่าเนาะถามว่ามี love scene ไหมอันนี้ให้รอติดตามในซีรีส์แล้วกัน แต่ว่าใน part ของเนี่ยเราทั้ง 4 คนก็จะเป็น feel บันเทิงอย่างโฟวิวอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามาแนวเป็นเด็กดื้อเลย ปกติก็ ไม่ได้ดื้ออยู่แล้ว มันยากง่ายจาก character เดิมของเรายังไงไหม
ก็ ปกติก็เป็นเด็กดีครับ ไม่ได้เป็นเด็กดื้อ
ใช่
ใช่ ใช่ค่อนเป็นเด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นเล่นนี้ก็เลยยากหน่อย
แล้วเคยเล่น love scene มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
ล่าสุดปีเป็นพิธีกรแทน
<laughs>
ดันน้องอะยังไงเคยเล่น love scene มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
แก้เขินยังไงเรื่องนี้
อันนี้ก็ ต้องรอดูนะครับ
อ่ะคู่หน้า เวลาเราเล่นเข้าฉาก love scene กัน เรามีวิธีการแก้เขินยังไงบ้าง
คือมันปกติเราด้วยความที่ก็สนิทกันประมาณหนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราจะเข้า love scene มันก็ความเขินมันอาจจะน้อย แบบนิดนึงไม่ได้เขินกันมากแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่เราสนิทกันเป็นเพื่อนกันมานานอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า มัน ใช้คำว่าทำการบ้านกันมาดีกว่าว่าเออต่อไปแล้วมันจะเป็นอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆเรา love scene ของเราส่วนใหญ่ที่จุดเริ่มต้นของการที่จะไป เรื่อง love scene อ่ะมันจะเริ่มจากส่วนใหญ่มันจะเริ่มจาก มวลแบบมวลดราม่าดราม่าหน่อยอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปสู่ love scene แต่ละในแต่ละอันอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าหวานเจี๊ยบขนาดนั้น
พวกเธอมีขายซีนให้กับผู้กำกับไหมว่าอุ้ยเป็นแบบนี้ดีไหมเล่นแบบนี้ดีไหมมันจะทำให้แฟนคลับฟินอย่างเงี้ยมีป่ะปะ
เออก็
ไม่มี
ไม่อึกอักอ่ะ
แสดงว่าเชื่อมั่นในมือของผู้กำกับมาก
ผู้กำกับเขาก็จะแบบว่า
อ่ะก็มุม
ไกด์เราแบบอยากได้อย่างนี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 ้
นี้ มุมนี้หน่อยตรงนี้นิดนึงบิดมาตรงนี้หน่อยอะไรอย่างงี้
แต่เล่นจริงจุบจริง
จุบจริงจุบจริง
จริง
จริง
จุบจริง
แอร์เออแอร์ <laughs>
<laughs>
ตีตี
ตี้ค่ะตี้
อ่ะตี้ยังไงเราจะเป็นคนขัดขวางแต่ละคู่หรือเปล่าหรือยังไง
ขัดขวางเหรอ
ไม่สิแล้วอันนี้เราเป็น
เราเป็นฝ่าย support ยังไง
สายวายสายวาย
เราเป็นคนต่อเรือค่ะแล้วก็เป็นสาย support ก็จริงๆแล้วเหมือนเป็นตัวแทนของสาววายแหละที่
อืม
เอ้ยมีตัวตนจริงๆในโลกของซีรีส์
เออ
แล้วก็ฟินทุกครั้งที่ได้เห็นคนรักกัน
อืมก็คือสายขยี้ให้เขาแบบว่า
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะเราก็จะวิ่งอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอ
เออ
ร์ ค่ะไม่มีใครคุยด้วยก็คุยคนเดียว
รู้สึกสวยไหมเพราะว่าเป็นผู้หญิงแบบไม่กี่คนในซีรีส์เรื่องนี้
ก็ หลายๆคนก็จะชอบบอกว่าอุ้ยวันนี้ตี้สวยสุดเลยแต่ก่อนก็รู้สึกเชื่อค่ะ
เออ
หลังๆไปพูดจริงหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ค่ะก็ ตี้รู้สึกว่าการทำงานกับทุกคนมันทำให้ตี้รู้สึกว่ามันสบายใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่พอเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาก็เอ้ย มีการพอมันสนิทกันเหมือนเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็น feel ที่ทำให้เราไม่ได้รู้สึกเขินอะไร
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยตอนนี้รู้สึกเหมือนจะกลายเป็นผู้ชาย <laughs> ไปด้วยค่ะ
จริงๆเราเป็นแฟนคลับสาววายอยู่เป็นสาววายอยู่แล้วใช่ไหม
จริงๆก็ติดตามซีรีส์วายค่ะใช่ก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นที่แบบผ่านๆมา
อืมเห็นว่าเรื่องนี้ มีคนร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ยังไงยังไง เพลงนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า My Oxygen ครับ
My Oxygen ตรงตัวเลยตรงกับชื่อซีรีส์เลย
ตรงตัวเลยก็คือเหมือนบอกกับว่าอีกคนนึงอ่ะรักเขาเหมือนกับว่าเปรียบเหมือนเขาเป็นอากาศที่ใช้หายใจเลยขาดไม่ได้
อืม อืม
อืม
ยากไหมครับสำหรับเพลงนี้ตัวเรา
ยากมากๆครับ
กดดันไหมนอกจากแสดงด้วยต้องมาร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
<laughs> กดดันมากครับแต่ว่าก็โชคดีครับที่ได้ทีมที่ดีก็ได้ครูแอมกับพี่โฟวง
อืม อืม
25 Hour มา
อืม
ช่วยเขาเรียกว่าเข็น <laughs> เขาก็ช่วยแนะนำช่วยแนะนำเราในหลาย ๆ อย่างที่แบบเฮ้ยเราอย่างนั้นไม่เคยเข้าห้องอัดเลยอะไรเงี้ยครับปกติก็ไม่ค่อย ไม่ร้องเพลงเลยดีกว่าก็เขาก็ช่วยแนะนำว่าเอ้ยแบบนี้เราควรจะปรับแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มันออกมาได้ค่อนข้างแบบโฟลว์ครับ
อืม อืมวันนี้มาถึงแล้วสักหนึ่งไหมสักหน่อยไหมเออ เพราะว่ายอดดีมากหลังจากปล่อยไปใช่ไหม
มา หนึ่งท่อนใช่ไหม
มีกำลังใจจากข้างหลัง
หน้าร้อนเลยตอนนี้
เอาเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับเพลงนี้
เออ
เพลงที่มีชื่อว่า
เอ๊กดดันเย
เพลงที่มีชื่อว่า
้
My
My Oxygen
My Oxygen
Oxygen โอเค
โอเคหน้าร้อนเลย
เออ
สู้ครับ
เริ่มลุก
ถ้าเธอจะถามว่ารักเธอเท่าไร ฉันคงให้เธอได้แค่นี้ คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆ ฉันคงทรมาน ดังขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอ คงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้หรือเปล่า เธอนั้นสำคัญมากมายแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีเธอ You're my oxygen You're my oxygen ฉันจำเป็นจะต้องมีเธอ
เย้
My Oxygen อันนี้เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ใครอยากฟังฉบับเต็มเนี่ยต้องไปฟังในซีรีส์ใหม่เฮ้ย
Oxygen
Oxygen The Series
The Series
ค่ะ
อ่ะ
ทั่วประเทศขอได้แล้วนะครับ แล้วใครยังไม่ได้ดู MV ก็เข้าไปที่ YouTube Move Series หรือว่า search ว่า My Oxygen ก็ได้ครับ
วันนี้ฝากหน่อยครับผมซีรีส์จะ on วันเสาร์นี้แล้ว
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Oxygen The Series นะคะ on air ทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 ค่ะ
ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Move Series นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าฉากพิเศษ ซีนพิเศษที่ฟินแล้วอยากจะฟินยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เข้าไปที่ Facebook Roger Film Studio นะครับ แล้วก็สมัครเป็นสมาชิก Supporter ก็จะได้ดูซีนพิเศษพิเศษ special แล้วก็จิ้นๆครับ
ครับวันนี้ขอบคุณ Oxygen The Series
เย้ ขอบคุณครับ
ครับ